เตะบอลนี่มันโยนบอลไม่มันเตะ
จันเจ้าสิกินน้ำนะแม่ เฟิร์น เอาเฮ็ดหยังจันเจ้าสิออกติ สิออกไปติ
ช่วยไปจะปั๊ม ช่วยจะเล่า ไป แต่นักกีฬาเตะบอล เตะบอลพอมึงเตะไปไหน
เอา นักกีฬาทีมชาติมาเบิ่ง เออเลี้ยงมาเขาหูเลี้ยงบอลอีกเด้ พุ่นพุ่น โอ้ยไปสอนพี่เลิฟเนี่ยพี่เลิฟยัง สู่น้องจันเจ้าก็บ่ได้ พุ่น
เตะเราครับ
ปะเธอพุ่นพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น
มักย่อ
พุ่นพุ่น ว้าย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  เอาแปลบอลมาแล้วแปลบอลมาแล้ว โอ้ยคุณสมหญิงคุณกอาบน้ำแน่
ย่านน้ำ
โอ้ย คุณสมหญิงเอ้ยย่านน้ำ พุ่นพุ่นน้อยๆเลยน้ำแล้วอ่ะ
แต่มานี่มามา
โอ้ยสมหญิงอยากบ่อยากอาบน้ำ เย็นสบายเย็นสบาย สมหญิงย่านน้ำ มาดามมาดามไม่อาบน้ำ ผู้บ่าวก็มักดอกค่ะพ่อท่องก็มักดอกบ่อาบน้ำนั่นสิไปไสสิไปไส สิไปไสพุ่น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  พุ่น เฮ้ยเพิ่นสิออกคอกแม่ ไปแล้ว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  พ่อก็มาอาบน้ำให้เรียบร้อยเอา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 เร็วเอาเร็วอุ้ยใส่ฟุตบอลใส่ลูกฟุตบอลให้ <laughs> พี่ดาวก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพ่ออาบให้แล้ว พ่ออาบเสร็จเดี๋ยวพ่อก็ไปหาปู่อีก มาดามแป้งเพิ่นบ่อาบดอกค่ะเพิ่นย่านผู้บ่าวท้องจำกินบ่ได้
เตะบอลนะเยอะเยอะเยอะ
ขันดีบ่ตัวยู่ขันดีบ่ขันให้ดีเด้อ เอาเอา เอา
ไปเตะบอลพอ เตะเตะมึงบอก ฮึบหนึ่งสองสาม เออหนึ่งสองสามเฮ้ย เฮ้ยเออ
เอ้ ยเอ้ย
เออ เออ
เอ้ยเอ้ย
เออ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ที่ไป อ่าเตะบอล เตะบอลเตะที่ดาวแล้ว เยอะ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 เอ้าหนึ่งสองสามเออ
เอ้ย
หนึ่งสองสามเออ
เอ้ย พี่เลิฟบอยมาดมดากจันเจ้าเด้อสู่จันเจ้าเขาไม่ได้เอาละเอาละเอาละ โอ้ ฝากอีหยัง เออพ่อเงี้ยเก๊กเอาไปสูบ
เก็บบอลให้กันเจ้าอ่ะ
อาบน้ำสบายสบายครับอ้วน อาบน้ำเสร็จเดี๋ยวก็เข้าบ้านอีกนะครับ เอาฟุตบอลมาให้น้องเร็ว เอาฟุตบอลมาให้น้องจันเจ้าก่อนจันเอ๋ยจันเอ๋ยจันเจ้าชิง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  เอาบอลมาให้น้องไม้บอลมาให้น้องเร็ว เบ้เอาไม้น้องพี่แม่ แล้วคนเก่งเอาไม้น้องแล้ว
ได้พงน้ำมันเป็นแบบนี้
เอา เรียกบอลไปแล้วไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอย่าไปพูดเด้อ
น้องเกอร์อย่าไปเด้อ
มึงเจ้า
ไปให้ได้แก๊สนั่น มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เล็บน้องตีอะไรแม่เล็บน้องมันแตกอ่ะ
เล็บน้องแตกพี่เฟิร์นเล็บน้องแตกตัดเล็บให้น้องหน่อย
มันหัก มาดูเล็บน้องว่า
โอ้นายพี่เฟิร์นเร็วๆเล็บมันฉีก ไปให้พี่เฟิร์นตัดให้เร็วๆ เอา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  เอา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  เอาถูถู
เด็กบ่มี มาดีกระดูก
สาวจริง
จับเลยไม่เป็นไร จะจับทำ
หนาวหนาวหนาวออกกำลังกายลูกหนาวหนาว
ไปพี่เฟิร์นตัดให้ไป
ไปอาบน้ำให้พ่อ
อาบได้แล้ว
พ่อเก๊กพ่อเก๊กพ่อเก๊ก
ไป ว้าเอาจัดของหัวจะนอก
จะออกแล้วจะออกไปกับพ่อเก๊กแล้วนั่น ไปแล้วไปแล้วพี่ลี่ไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ใจมันต่อใจเนาะ
คึกคึกอาบน้ำตอนเย็นคึกคึก
เอาไปให้แม่วะ
เอาน้องอย่าเข้ามานะ มันไม่มีปาฏิหาริย์ทุกคลิปไปนะจะบอกให้ <laughs> ห้ามรอดเข้ามานะ
กัดเขียว ไม่เอาแล้ว เอาไปให้แม่
เอาฟุตบอลมาฟุตบอลมาแล้ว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  ดึงดึงดึงดุยดึงดุย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เออเจ้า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 จะไปกับพ่อเก๊กพ่อเก๊กขโมยอ้อย เออไปแล้วไปแล้วฟุตบอลออกไปแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้วดีแล้วดีแล้วดีแล้ว ดีแล้ว โอ้โอ้โอ้ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว โอ้ยเตะฟุตบอลออกไปอยู่ฟังพุ่นจอย จันเจ้า คึกจันเจ้าคึก พี่ดาวอาบน้ำเย็นสบายครับเย็นสบายเตรียมตัวเข้านอนนะครับ แม่แม่จ๋าเข้ามาแล้วก็แม่ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่เลิฟด้วยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้สวัสดีครับพ่อโอ้ยสวัสดีค่ะโอ้ยสวัสดีครับผมวันนี้ลืมว่าเป็นมิยิ่งกันเนาะ ตึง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 ไปแล้วไปแล้ว เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ bye bye ค่ะ bye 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 bye